สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นางฟ้าของทุกคนหลับให้สบายนะ เพื่อนรัก พิ้งกี้ โพสต์ส่งเพื่อนรัก แตงโม เป็นนางเอกสาวลูกครึ่งที่สวยออร่ามากสำหรับพิ้งกี้สาวิกา มีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ชีวิตพิ้งกี้นั้นบอกเลยค่ะว่าดีมากๆ มีความสุขกับการทำงาน ทำในสิ่งที่รัก โดยมักจะออกมาอัปเดตกิจวัตรประจำวันของตัวเองผ่าน ไอ จี ส่วนตัว ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับจะรู้ดีว่าพิ้งกี้เป็นเพื่อนรักกับแตงโมที่พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เรื่องนี้ทำให้พิ้งกี้เศร้าใจไม่คิดว่าเพื่อนรักที่เติบโตมาด้วยกันจะจากไปเร็วเช่นนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ก็เป็นวันทำพิธีฌาปนกิจร่างแตงโมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา คุณแม่พนิดาและเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมเดินทางมารับร่างแตงโมที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ร่างแตงโมถูกนำไปทำพิธีฌาปนกิจที่คริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลองสี่ นอกจากนี้เบิร์ดยังนั่งข้างๆโลงไปตลอดทางอีกด้วย ทำเอาหลายคนซึ้งไปตามๆกัน ล่าสุดพิ้งกี้ โพสต์ส่งเพื่อนรักในรูปมีแตงโม พิ้งกี้ เบิร์ด แล้วก็ไอซ์ โดยพิ้งกี้ขอให้เพื่อนหลับให้สบาย นางฟ้าของทุกคน แล้วยังชมอีกว่ารูปนี้แตงโมสวยมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ